สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูที่เคารพทุกท่าน วันนี้จะมาชี้แจงแนวการดำเนินงานโครงการลับสมองประลองปัญญาค้นหาคนเก่ง Pre O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญยิ่งที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา จัดให้มีการดำเนินงานขึ้นในปีการศึกษานี้ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน นอกจากนี้ยังมีจุดประสงค์ย่อย คือเพื่อการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการสอบ โอเน็ต หรือการศึก คือการหรือการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นไป นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการ พัฒนาศักยภาพนักเรียนทางด้านวิชาการ และก็เป็นการกระตุ้นและก็สร้างแรงบันดาลใจในการให้นักเรียนและคุณครูได้มีการพัฒนาการเรียนการสอนการพัฒนาศักยภาพในโอกาสต่อไป เป้าหมายของการจัดโครงการนี้เรามุ่งหวังไปที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากโรงเรียนทั้งหมดของเรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก โรงเรียนและก็ หก สาขาค่ะ การดำเนินงานในส่วนของ โครงการ เราแบ่งเป็น สาม กิจกรรมหลักใหญ่ๆนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่หนึ่งก็คือการทดสอบ Pre O-NET ในการทดสอบ Pre O-NET นั้นเราได้มีการพัฒนารูปแบบของการจัดการสอบออกเป็น สองรูปแบบ นั่นก็คือการทดสอบแบบกระดาษ นั่นก็คือโรงเรียนจะต้องไปดำเนินการจัดพิมพ์ข้อสอบโดยทางเขตพื้นที่การศึกษาจะส่งไฟล์ข้อสอบไปยังโรงเรียนและให้โรงเรียนดำเนินการทำข้อสอบขึ้นมาเท่ากับจำนวนนักเรียนเอง กับประเภทที่สองก็คือการทดสอบในระบบออนไลน์ ในการทดสอบในระบบออนไลน์นั้นเราจะส่ง ลิงก์ซึ่งเป็นการทดสอบที่อยู่ในระบบ ซึ่งโรงเรียนจะต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ในส่วนของการจัดการสอบในระบบออนไลน์ ซึ่งได้แก่คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟน ที่จะสามารถเชื่อมต่อทางระบบอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะเข้าสอบในวันสอบได้ หรือบางโรงเรียนมีการสอบถามมาว่า นักเรียนบางส่วนมีความพร้อมที่จะสอบออนไลน์ นักเรียนบางส่วนไม่พร้อมที่จะสอบออนไลน์ จะขอใช้สองวิธีนี้ได้หรือไม่นะคะ ขอกราบเรียนให้กับท่านผู้บริหารและคุณครูได้รับทราบว่าสามารถที่จะทำได้ นั่นก็คืออีกรูปแบบคือการผสมผสาน นักเรียนหรือโรงเรียนมีความพร้อมที่จะผสมผสานในเรื่องของการทดสอบทั้งออนไลน์ และก็สอบทั้งแบบกระดาษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนจะต้องสอบโดยยึดตารางสอบเดียวกัน นั่นก็คือจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการสอบที่พร้อมกันทั้งเขตพื้นที่การศึกษา โดยเรากำหนดวันสอบในเรื่องของ Pre O-NET ไว้ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยตารางสอบของชั้นป หก จะใช้เวลาในการทดสอบวิชาละ หนึ่ง ชั่วโมง มีอยู่ทั้งหมด สี่ วิชา ซึ่งเราจะสอบให้มันสอดคล้องกับการทดสอบของ โอเน็ต นั่นก็คือในชั่วโมงแรกก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ ตามด้วยวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และก็สุดท้ายคือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนมัธยมศึกษาเราจะมีเวลาให้นักเรียนในการทำแบบทดสอบ วิชาละ เก้าสิบ นาที ซึ่งสอดคล้องกับทางการทดสอบของ โอเน็ต นะคะ ก็เริ่มด้วยวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน ทั้งสองชั้นสอบในวันเดียวกัน คือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมการทดสอบแข่งขันนักเรียนยอดปัญญา สองพัน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกำหนดไว้ในวันที่ ห้า มีนาคม นะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์ นะคะ การสอบในเรื่องของการทดสอบนักเรียนยอดปัญญานั้น เราจะคัดเลือกนักเรียน ที่เก่งที่สุดของแต่ละโรงเรียน โรงเรียนละหนึ่งคนนะคะ โดยใช้ผลการทดสอบของ Pre O-NET นะคะ นักเรียนคนใดที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละโรงเรียนจะมีสิทธิ์เข้ามาทำการทดสอบแข่งขัน นักเรียนยอดปัญญา ซึ่งเป็นการสอบรอบที่สองในวันที่ ห้า มีนาคมนะคะ ตารางสอบของเราจะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็หมายความว่า ทั้งมัธยมทั้งมสามและปหกใช้เวลาวิชาละหนึ่งชั่วโมงเริ่มที่เวลา เก้านาฬิกานะคะ แล้วก็ใช้ตารางสอบก็คือเริ่มที่คณิตศาสตร์ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้เราประยุกต์โดยใช้เวลาเท่าเทียมกันเพื่อสะดวกในการที่จะบริหารการสอบ ส่วนกิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมการเชิดชูเกียรตินักเรียนยอดปัญญาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้เป็นสิ่งที่เขตพื้นที่อยากจะมอบหรือเชิดชูเกียรติให้กับนักเรียนและคุณครูที่ประสบผลสำเร็จได้เป็นนักเรียนยอดปัญญาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง ซึ่งจะได้ดำเนินการในโอกาสต่อไป ทีนี้มาดูเรื่องของแนวการดำเนินงานการทดสอบ ในกิจกรรมแรกก็คือการทดสอบ Pre O-NET ก็จะแบ่งระดับของการดำเนินงานออกเป็นระดับสามระดับใหญ่ๆก็คือหนึ่งก็คือระดับเขตพื้นที่การศึกษา เขตพื้นที่การศึกษาของเรานะคะ มุ่งหวังที่จะจัดให้มีการสอบที่มีความสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีความสอดคล้องกับเรื่องของ โอเน็ต ให้มากที่สุดนะคะ และก็ต้องการที่จะได้ ในเรื่องของคุณภาพไม่ว่าเรื่องของการดำเนินงานการบริหารจัดการและก็แม้แต่เรื่องของการออกข้อสอบก็ดีนะคะจึงได้มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้นะคะในประการแรกก็คือเรื่องของการจัดทำข้อสอบ Pre O-NET นะคะ เราได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานหรือคณะออกข้อสอบโดยใช้ศึกษานิเทศเท่านั้นนะคะที่เป็นผู้รับผิดชอบโดยการออกข้อสอบในครั้งนี้นะคะได้ใช้ ตัวชี้วัด นะคะแล้วก็โครงสร้างของแบบข้อสอบนะคะที่เป็นลักษณะเช่นเดียวกับของ O-NET ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สทศ.กำหนดขึ้นนะคะซึ่งคณะได้ดำเนินการออกอย่างครบถ้วนแล้วก็พยายามที่จะให้คล้ายคลึงมากที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในบางวิชาไม่สามารถที่จะทำได้สอดคล้องได้ทั้งหมดเนื่องจากเราติดระบบเรื่องของการทำในข้อสอบออนไลน์อย่างเช่นข้อสอบอัตนัยอันนี้ ในระบบออนไลน์นั้นมันยุ่งยากแก่การที่จะไปตรวจกระดาษคำตอบจึงจึง มีลักษณะที่ว่าข้อสอบอัตนัยนั้นในบางวิชาไม่สามารถดำเนินการได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้ออกได้ครอบคลุมตัวชี้วัดที่สทศ.กำหนดนะคะ อันที่สองที่เขตพื้นที่พยายามมุ่งหวังที่จะให้เกิดการพัฒนาในเรื่องของทักษะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนั่นก็คือการพัฒนาการจัดการสอบ Pre O-NET โดยระบบออนไลน์ตรงนี้เราใช้ทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะคะจากเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็ระดมสมองจากคุณครูผู้ซึ่งมีความรู้ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์และก็เทคโนโลยีมาเป็นคณะในการจัดทำระบบการสอบออนไลน์ตรงนี้เรามุ่งหวังที่จะให้เป็นทางเลือกให้กับโรงเรียนที่มีความพร้อมนักเรียนที่มีความพร้อมเพราะการทดสอบออนไลน์นั้นจะเป็นการประหยัดกระดาษประหยัดงบประมาณในการจัดทำข้อสอบพร้อมทั้งนักเรียนเองก็ได้มีการฝึกฝนทักษะการใช้เทคโนโลยีด้วยนะคะ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการจัดทำแบบสอบถามประเมินผลการดำเนินงานเขตพื้นที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการดำเนินงานใดๆไม่ว่าจะเป็นงานโครงการหรืองานกิจกรรมใดๆของเขตพื้นที่สิ่งที่เรามุ่งหวังก็คือผลสะท้อนแนวความคิดเห็นซึ่งได้จากการดำเนินงานจากผู้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องได้สะท้อนผลให้กับทางเขตพื้นที่การ การศึกษาที่จะนำมาในการปรับปรุงพัฒนา งานในกิจกรรมหรืองานโครงการนั้นในโอกาสต่อไปจึงได้ทำแบบสอบถามขึ้นนะคะอันที่สี่คือการส่งไฟล์ข้อสอบ Pre O-NET ให้กับโรงเรียนตรงนี้ ทุกโรงเรียนจะได้รับข้อสอบ Pre O-NET ที่จะทดสอบในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ทางระบบ e-Office โดยทางเขตพื้นที่จะส่งลิงก์นะคะให้กับท่าน โรงเรียนใดที่เลือกการทดสอบแบบกระดาษ ท่านจะต้องไป เซฟ โหลดดาวน์โหลด ไฟล์ข้อสอบมาแล้วก็เซฟแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็จัดทำแบบทดสอบให้กับนักเรียนเท่ากับจำนวนนักเรียนของท่านนะคะเราจะส่งไฟล์ในระบบ e-Office ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับเรื่องของไฟล์ข้อสอบนะคะ ในประเด็นต่อไปก็คือเรื่องของเปิดระบบการสอบ Pre O-NET เราดีเดย์นะคะตามตารางสอบ ทุกประการนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะโดยเราจะเปิดระบบการสอบ ในระบบออนไลน์ ก่อนเวลา สิบห้า นาทีนะคะเพื่อที่จะให้โรงเรียนได้ แนะนำให้กับนักเรียนได้เข้ามากรอกข้อมูลส่วนตัวให้เสร็จก่อนและพร้อมที่จะสอบวิชาแรกก็คือวิชาคณิตศาสตร์ในเวลา เก้านาฬิกานะคะและเราจะปิดระบบนะคะในเรื่องของแบบทดสอบออนไลน์นั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกา หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องปิด สิบแปดนาฬิกานะคะขออทำความเข้าใจกับคุณครูและก็ผู้บริหารสถานศึกษาอย่างนี้นะคะว่าในการทดสอบครั้งนี้เราจะมีการตรวจกระดาษคำตอบผ่านระบบออนไลน์นั่นก็คือจะใช้ ตัว ข้อสอบออนไลน์เป็นฐาน โรงเรียนใดก็แล้วแต่ที่สอบด้วยกระดาษแบบกระดาษก็ดีเมื่อสอบเสร็จหนึ่งวิชาท่านจะต้องมีคณะกรรมการแต่งตั้งผู้ซึ่งมาบันทึก คำตอบของนักเรียนลงในระบบออนไลน์นะคะแล้วก็คะแนนจะถูกตรวจโดยคอมพิวเตอร์นะคะตรงนี้ข้อมูลของนักเรียนที่ไม่ว่าจะสอบด้วยระบบ ออนไลน์ก็ดีหรือทดสอบด้วยระบบกระดาษก็ดีจะต้องมีบันทึก การตอบของ ผลการสอบหรือคะแนนหรือข้อที่นักเรียนเลือกเป็นรายข้อของนักเรียนทุกคนอยู่ในระบบออนไลน์เพราะฉะนั้นเมื่อสอบเสร็จหนึ่งวิชานะคะก็ให้มาบันทึก ในวิชานั้นได้เลยนะคะแล้วก็วิชาสุดท้ายเราจะปิดระบบที่เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ กิจกรรมที่หกนะคะจะมีการออกตรวจเยี่ยมสนามสอบโดย คณะ นิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งจะประกอบด้วยผู้บริหารการศึกษาและก็คณะศึกษานิเทศตรงนี้ลงไปเพื่อที่จะดูปัญหาดู การดำเนินงานและก็เป็นการให้ขวัญกำลังใจแก่ โรงเรียนในการดำเนินงานค่ะ ต่อไปก็คือแนวการดำเนินงานในระดับสถานศึกษา ในการดำเนินงานในในระดับสถานศึกษาประการแรกซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากก็คือโรงเรียนจะต้องพิจารณาเลือกรูปแบบการทดสอบ Pre O-NET ในครั้งนี้ว่าโรงเรียนมีความพร้อมเพียงพอที่จะสอบในด้านใดนะคะก็คือรูปแบบใช้กระดาษรูปแบบออนไลน์หรือรูปแบบผสมผสานเมื่อลูกได้เมื่อเลือกรูปแบบได้แล้วโรงเรียนจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกรรมการที่สำคัญอย่างยิ่งในครั้งนี้นะคะ ประกอบด้วย ฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายควบคุมห้องสอบ ฝ่ายบันทึกคะแนนผลการสอบนะคะ ตรงนี้สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งจะแต่ละโรงเรียนจะต้องดำเนินการ หลังจากที่เลือกรูปแบบของการทดสอบ Pre O-NET ได้แล้ว โรงเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับรูปแบบที่โรงเรียนเลือก นั่นก็หมายความว่าถ้าเลือกรูปแบบกระดาษ โรงเรียนจะต้องปริ้นกระดาษคำตอบออกมา ปริ้นข้อสอบออกมาให้เท่ากับจำนวนนักเรียนนะคะ ถ้าเลือกรูปแบบของการสอบแบบออนไลน์ โรงเรียนจะต้องจัดอุปกรณ์ในการสอบนั่นแก่นั่นก็ได้แก่คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน หรืออะไรที่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับการสอบออนไลน์ ให้กับนักเรียนได้ครบทุกคน เน้นย้ำนะคะว่านักเรียนแต่ละคนจะต้องสอบด้วยตนเองนะคะ จะต้องมีอุปกรณ์เป็นของตนเองในแต่ละบุคคลนะคะ เมื่อเมื่อเลือกรูปแบบแล้วก็ดำเนินการในส่วนของคณะกรรมการเรียบร้อยแล้ว เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ในการดำเนินการสอบนั้นโรงเรียนจะต้องมอบหมายภารกิจให้กับคุณครู โดยเฉพาะคณะกรรมการซึ่งจะต้องมีการชี้แจงให้กับคณะกรรมการแต่ละฝ่ายได้รับทราบและก็ทำความเข้าใจ และก็การดำเนินการสอบนั้นต้องใช้ตารางสอบที่ทางเขตพื้นที่การศึกษากำหนดให้อย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ เน้นย้ำว่าเราต้องสอบพร้อมเพรียงกันทั้งเขตพื้นที่ค่ะ และก็สุดท้ายที่เป็นภารกิจของโรงเรียนก็คือการประเมินผลการทำงาน หรือการดำเนินงานโครงการ เน้นย้ำว่าในส่วนของการดำเนินงานตรงนี้เราจะส่งลิงก์แบบสอบถามนะคะ ในส่วนของการตอบแบบสอบถามก็เป็นระบบออนไลน์เช่นเดียวกัน ในส่วนของโรงเรียนที่เลือกข้อสอบแบบกระดาษ ท่านก็จะต้องปริ้นนะคะปริ้นแบบสอบถามที่เป็นกระดาษให้กับคุณครูผู้ควบคุมห้องสอบแล้วเอาไปแจกให้กับนักเรียน เสร็จแล้วเมื่อนักเรียนสอบเสร็จวิชาสุดท้ายนะคะ ท่านก็จะต้องให้นักเรียนทำแบบสอบถามให้เรานะคะ เสร็จแล้วก็นำเอาแบบสอบถามที่นักเรียนตอบแล้วมาให้กับเจ้าหน้าที่บันทึกคะแนนนะคะ ก็ให้ไปบันทึกใส่ในลิงก์ในลิงก์แบบสอบถามให้กับทางเขตพื้นที่การศึกษานะคะในส่วนประการอีกอีกแนวการดำเนินงานในอีกประการหนึ่งก็คือการทดสอบการดำเนินงานในระดับห้องสอบ นั่นก็หมายความว่าคุณครูที่ได้รับผิดชอบในเรื่องของการดำเนินการจัดการสอบก็คือควบคุมห้องสอบ และก็คณะกรรมการบันทึกคะแนนผลการสอบของนักเรียนนะคะ จะต้องปฏิบัติงานอย่างอย่างเต็มความสามารถในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ นั่นก็คือคุณครูต้องมาแต่เช้า เสร็จแล้ว แปดนาฬิกาเนี่ยต้องรับข้อสอบจากผู้บริหารสถานศึกษานะคะสำหรับผู้ที่ใช้กระดาษพร้อมทั้งแบบสอบถามไปที่ห้องเรียนนะคะส่วนเจ้าหน้าที่บันทึกคะแนนจะต้องเตรียมคอมพิวเตอร์พร้อมกับ ลิงก์ของ แบบทดสอบทางออนไลน์ซึ่งเราจะส่งไปในระบบในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีให้พร้อมนะคะตรงนี้เมื่อท่านไปถึงห้องสอบแล้วท่านจะต้องแนะนำในเรื่องของการสอบให้กับนักเรียนว่าครั้งนี้เราเป็นการสอบ Pre O-NET แต่เราจะใช้รูปแบบซึ่งในลักษณะคล้ายคลึงกับ O-NET ทุกประการเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการซักซ้อมการสอบ O-NET ได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ระเบียบการดำเนินงานใดๆก็แล้วแต่ให้ใช้ของ O-NET นะคะให้ใช้เหมือนกับของ O-NET ที่สสสเขากำหนดนะคะเสร็จแล้วเมื่อสอบเสร็จก็อย่าลืมในเรื่องของการตอบแบบสอบถามค่ะ ต่อไปเป็นแนวการดำเนินงานการทดสอบแข่งขันนักเรียนยอดปัญญาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการสอบนักเรียนยอดปัญญานั้นเป็นการสอบในรอบที่สองต่อจาก Pre O-NET นั่นก็คือเป็นการ คัดนักเรียนที่เก่งที่สุดจากการสอบ Pre O-NET นะคะโรงเรียนละหนึ่งคนมาทำการทดสอบนักเรียนยอดปัญญาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเราจะมีการจัดสอบในวันที่ ห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนามสอบเราจะสอบโดยพร้อมเพรียงกันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง โดยนักเรียนชั้นป หก เราจะใช้ห้อง ประชุมคฤหบดี ส่วนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเราจะใช้ห้องประชุมวิบูลย์เป็นสถานที่ในการสอบ การสอบนักเรียนยอดปัญญานั้นเรามีเพียงรูปแบบเดียว ก็คือรูปแบบแบบกระดาษนะคะ ข้อสอบเราจะ ดำเนินการสอบ โดย เป็นลักษณะ เน้นอัตนัยเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเขตพื้นที่ เองก็มีความตระหนักในเรื่องของความบริสุทธิ์ยุติธรรมความเท่าเท่าเทียมกันในการดำเนินการสอบ จึงมีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ขั้นที่หนึ่งเขตพื้นที่การศึกษาจะประกาศรายชื่อนักเรียนยอดปัญญาของโรงเรียน นั่นก็คือนักเรียนที่สอบได้คะแนนเฉลี่ยสูงสุดของโรงเรียน จากการสอบ Pre O-NET สี่วิชา โดยมีกติกาว่าถ้านักเรียนคนใดคะแนนสูงสุดก็จะเลือกคนนั้นนะคะ แต่ถ้านักเรียนสูงสุดหลายคน โดยมีคะแนนเท่ากัน เราจะพิจารณานักเรียนที่ได้คะแนนคณิตศาสตร์สูงสุดเป็นลำดับ ที่หนึ่งนะคะ ถ้ายังคณิตศาสตร์เท่ากันอีก เราจะพิจารณาวิชาภาษาไทย ถ้าภาษาไทยยังเท่ากัน เราจะพิจารณาที่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อที่จะคัดนักเรียนที่เป็นยอดปัญญาของโรงเรียนหนึ่งคนมาเข้าร่วมเวทีการแข่งขัน นักเรียนยอดปัญญาในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตรงนี้เขตพื้นที่จะทำการประกาศ เพื่อที่จะแจ้งให้โรงเรียนทราบภายในวันที่สองมีนาคมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการจัดออกข้อสอบ ข้อสอบของเราจะเป็นความลับอย่างที่สุด ทีมงานที่จะออกข้อสอบจะเป็นทีมงานศึกษานิเทศทั้งหมดนะคะการพิมพ์ข้อสอบการออกข้อสอบแล้วก็การทำสำเนาข้อสอบเราจะถือเป็นความลับที่ทุกคนนักเรียนทุกคนจะได้รับสิทธิความเสมอภาคภาคโดยเท่าเทียมกันนะคะ เมื่อเราทำแบบทดสอบเสร็จแล้วเราจะทำแบบสอบถามควบคู่ไปด้วยเพราะกิจกรรมการทดสอบนักเรียนยอดปัญญาจริงๆมันเป็น โลโก้ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสองมาติดต่อเป็นเวลาหลายปีและเราก็ได้เว้นว่างมาหลายปีปีนี้เป็นการที่เรา นำกลับ คืนมานะคะให้กับเขตพื้นที่การศึกษาเพราะฉะนั้นความคิดเห็นในส่วนของการดำเนินงานก็ยังเป็นสิ่งสำคัญเราต้องการให้ผู้ซึ่งเข้ามาในการดำเนินการทดสอบทั้งส่วนนักเรียนคุณครูได้มีส่วนได้สะท้อนผลตรงนี้ก็จะมีแบบสอบถามซึ่งจะถามนักเรียนและก็คุณครูด้วยนะคะ เสร็จแล้วเขตพื้นที่ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการควบคุมห้องสอบซึ่งเราจะใช้ทีมงานบนเขตพื้นที่เพื่อความยุติธรรมเราจะไม่ได้ใช้บุคลากรจากโรงเรียนมาเป็นส่วนในการดำเนินงานเพราะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการ ควบคุมห้องสอบ ออกข้อสอบตรวจกระดาษคำตอบประมวลผลนะคะ ทุกขั้นตอนเราจะใช้บุคลากรของเขตพื้นที่การศึกษาเท่านั้นโดยเฉพาะศึกษานิเทศทุกท่านซึ่งจะต้องช่วยกันนะคะระดมทั้ง พลังกายพลังใจและก็พลังสมองที่จะต้องดำเนินงานเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมและก็เกิดคุณภาพในการ ทำงานให้ดีที่สุดในวันที่ห้ามีนาคมซึ่งจะเป็นเวทีการสอบแข่งขันนักเรียนยอดปัญญานะคะในการสอบแข่งขันนักเรียนยอดปัญญานักเรียนซึ่งได้รับ คัดเลือกให้เข้ามาสอบนะคะ จะต้องมาให้ถึงสถานที่สอบอย่างน้อยแปดนาฬิกานะคะเพราะว่าแปดนาฬิกานั้นจะมีการพบปะ แล้วก็การให้โอวาทแล้วก็พิธีเปิดในเรื่องของนักเรียนยอดปัญญาจากผู้บริหารระดับสูงของเขตพื้นที่การศึกษาและเราจะใช้ตารางสอบ อ ในวันที่ห้าโดยทุกทุกทุก ทั้งสองระดับชั้นจะใช้เวลา เท่าเทียมกันนั่นก็คือววิชาละหนึ่งชั่วโมงนะคะก็สี่วิชาเริ่มที่คณิตศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็วิทยาศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากนั้นคณะกรรมการจะดำเนินการตรวจกระดาษคำตอบซึ่งจะบอกแล้วว่าข้อสอบส่วนมากจะเน้นอัตนัยอาจจะต้องใช้เวลาหนึ่งวันถึงสองวันนะคะแต่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะประกาศนักเรียนยอดปัญญาได้ภายในวันที่เก้ามีนาคมซึ่งเราจะแจ้งให้กับโรงเรียนทราบในโอกาสต่อไปนะคะ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายก็คือเรื่องของการเชิดชูเกียรติ เชิดชูเกียรตินั้นทางเขตพื้นที่การศึกษาเมื่อได้นักเรียนยอดปัญญาแล้วเราก็จะแจ้งให้กับ ทางโรงเรียนทราบแล้วก็ เมื่อได้โอกาสอันเหมาะสมแล้วก็ทุกอย่างพร้อมนะคะก็จะมีการประกาศแล้วก็จัดเวทียกย่องเชิดชูเกียรติให้กับนักเรียนยอดปัญญาและก็คุณครูผู้ฝึกสอนนักเรียนที่ได้ยอดปัญญาระดับเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งทางเราจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปส่วนการดำเนินงานของสถานศึกษาในเรื่องของยอดปัญญานั้นส่วนใหญ่โรงเรียนก็มีหน้าที่เพียงแค่ส่งนักเรียนเข้ามาทำการทดสอบให้ตรงเวลาเสร็จแล้วก็รับนักเรียนกลับไปนะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกกล่าวในเวทีวันนี้นะคะก็คือเรื่องของงบประมาณเนื่องจากโรงเรียนนั้นได้สอบถามมาทางโทรศัพท์มาหลายโรงเรียนเกี่ยวกับงบประมาณในการดำเนินงานเขตพื้นที่การศึกษาขอเรียนชี้แจงให้กับท่านทั้งหลายได้ทราบว่าในปีนี้รัฐบาล มีความ ขัดสนในเรื่องของงบประมาณเขตพื้นที่เราก็ไม่ได้รับจัดสรรจากทางสพฐมาในจำนวนที่เพียงพอที่จะจัดสรรลงให้กับโรงเรียนได้จึงขอความอนุเคราะห์โรงเรียนในส่วนของงบประมาณขอให้โรงเรียนได้ใช้งบประมาณในส่วนของรายหัวของโรงเรียนเองให้โรงเรียนบริหารจัดสรรงบประมาณในส่วนของโรงเรียนเองซึ่งทางเขตพื้นที่การศึกษา ขอความร่วมมือมาให้โรงเรียนได้ดำเนินการในส่วนของโครงการนี้ในลักษณะที่ว่าช่วยกันนะคะเขตพื้นที่ดำเนินการในส่วนที่เขตพื้นที่จะต้องใช้จ่าย นะคะส่วนโรงเรียนก็ให้ดำเนินการใช้งบประมาณของโรงเรียนในส่วนที่โรงเรียนจะต้องร่วมกันดำเนินการในโครงการนี้ให้ประสบผลสำเร็จซึ่งเขตพื้นที่การศึกษาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทั้งผู้บริหารสถานศึกษาคุณครูและผู้ส่วนเกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะนักเรียนในการที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นั่นจะได้เป็นการซึ่งได้บอกว่านักเรียนของเราในหนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นท่านได้รับการจัดการเรียนรู้หรือได้รับการศึกษามาตลอดหนึ่งปีการศึกษาท่านหรือนักเรียน จะมีความรู้ในตามหลักสูตรของสถานศึกษามากน้อยเพียงไรและก็การดำเนินงานครั้งนี้หวังว่าจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากทุกท่านที่เกี่ยวข้องในโอกาสต่อไปกราบขอบพระคุณมากค่ะ